ผู้อำนวยการสรสแนะนำให้นายสุเทพเทือกสุบรรณยุบรวมเวทีหลังจากพบว่ามวลชนน้อยลงนะคะเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชนทั่วไปพร้อมกับยื่นคำขาดให้สองโรงแรมที่ให้ที่พักแกนนำหากว่าไม่ไปรายงานตัวจะดำเนินการตามกฎหมายค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส เปิดเผยถึงกรณีแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับว่าขณะนี้ผู้ต้องหา สิบแปด คนยังคงใช้ผู้ชุมนุมเป็นโล่มนุษย์ป้องกันการจับกุม ขณะเดียวกันพบว่าอีกหนึ่งรายคือนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมผู้บริหารสำนักข่าวทีนิวส์ยังคงหลบซ่อนที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง โดยยืนยันว่าหากไม่เข้ามอบตัวตำรวจจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย พร้อมทั้งแนะนำนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏให้ยุบรวมเวทีการชุมนุมเนื่องจากเห็นว่ามวลชนมีจำนวนน้อยลงเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งนี้ยังกล่าวถึงเจ้าของโรงแรมสองแห่งที่ให้ที่พักพิงกับแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ว่าหากไม่เดินทางเข้ารายงานตัวตามกำหนดในวันพรุ่งนี้กับทางสรส ก็ถือว่าไม่ยำเกรงกฎหมาย หากมีการจับกุมตัวก็จะส่งผลกระทบกับภาพรวมของโรงแรมซึ่งเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ฝากไปถึงท่านกำนันสุเทพด้วย นอกจากจะปฏิรูปการเมืองแล้ว ยังมีน้ำใจช่วยชาวนา เขาบอกให้ช่วยชาวอโศก กับราชประสงค์ด้วย คนไม่มีฟังแล้ว มีแต่ดนตรีมาเต้น เมื่อคืนนี้ ที่ปทุมวันเหลือพันสอง กำนันรวมที่ ไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง จะไม่เกะกะ พี่น้องประชาชนเขา แล้วฝากเตือนไปยังบรรดาฮาร์ดคอร์ จากวันนี้ต่อไป การเจรจาหลายครั้ง ไม่ได้ผล ก็ไม่เป็นไร บ่ายนี้ผมจะประชุม ผู้บัญชาการซึ่งผม เรียนเชิญผู้บัญชาการ ภาคต่างๆมาประชุมและวางแผน เพื่อมอบพันธกิจและภารกิจ บ้านเมืองปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ นึกจะยึดสถานที่ราชการก็ไปยึด ยึดแล้ว ก็ไปไล่ พอเขากลับมาทำงานก็ไปไล่ พวกคุณเป็นใคร ไม่ยอมแล้ว
ส่วนการขอเปิดพื้นที่กระทรวงมหาดไทยให้สิทธิตำรวจในการป้องกันตัวหากมีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นรวมถึงในวันนี้ก็จะมีการเรียกประชุมผู้บัญชาการตำรวจภาคต่างๆเพื่อวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยยืนยันว่าสถานการณ์จะต้องดีขึ้น